สิ่งหนึ่งที่จะเป็นแรงกระตุ้นในการให้เราทำอิบาดะห์เพิ่มขึ้นไปก็คือว่าอัลลอฮ์จะประทานชีวิตให้เราเป็นชีวิตที่ดีมีความสงบทางใจมีความรู้สึกพอเพียงรู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกมุตตะมะอินนะก็คือรู้สึกสงบทางใจแล้วก็จะมีอะไรหลายๆหลายๆอย่างปัญหาในชีวิตเราอะไรต่ออะไรจุกจิกจุกจิกปัญหาเยอะแยะมากมายอัลลอฮ์ก็จะช่วยแก้ไขให้มันง่ายได้เนี่ยแหละตรงนี้แหละมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้เราอะเวลาเราทำอิบาดะห์เพิ่มแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้อัลลอฮ์เมตตาเราเป็นพิเศษนะอัลลอฮ์เตาฟิกให้เรารู้อีกเหตุการณ์นี้โอ้เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เนี่ยอัลลอฮ์ช่วยเหลือเราเป็นพิเศษแล้วนะเนื่องจากเราทำอิบาดะห์เพิ่มเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้รู้ว่าเนี่ยข้าให้เจ้าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะเนื่องจากเจ้าทำอิบาดะห์ต่อข้าเพิ่มขึ้นถ้าอัลลอฮ์ให้มีความรู้สึกแบบนี้เตาฟิกให้เราได้รับรู้อะไรแบบนี้เราจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นไปอีกในการทำอิบาดะห์กุรอานในซูเราะห์อันนะฮ์ซูเราะห์ที่16อายะห์ที่97มันอามิลซอลิฮันมินซักรินเอาอุนซาใครที่ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์นะครับอามัลซอและห์ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามว่าฮุวมุมินปฏิบัติในสภาพที่เป็นผู้ศรัทธาแล้วนะศรัทธานะเราเป็นมุมินผู้ศรัทธาแล้วใครก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์สิ่งดีๆทั้งหลายที่อัลลอฮ์ใช้ให้ทำที่ท่านนบีสั่งให้เราทำไม่ว่าจะเป็นฟัรดูหรือสุนัตในสภาพที่เป็นผู้ศรัทธาฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์เราจะมอบชีวิตที่ดีให้กับเขาอุลามะอธิบายว่าฮายาตันฏอยยิบะห์ในที่นี้ความหมายหนึ่งคือชีวิตที่ดีในโลกนี้วะลานะจซิยันนะฮุมอัจรฮุมบิอัฮซานิมากานูยะมาลูนและเราจะประทานมอบรางวัลให้เขาตอบแทนให้เขาเป็นมอบรางวัลให้เขาที่ดียิ่งกว่าท่อนนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับอาคิเราะห์แต่ฮายาตันฏอยยิบะห์เนี่ยดีเนี่ยจะมอบให้ในโลกนี้เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์มอบให้ทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าเลยโลกหน้าเป็นสวรรค์โลกนี้เป็นชีวิตที่ดีอัลลอฮ์จะมอบชีวิตที่ดีให้ชีวิตที่ดีคืออะไรชีวิตที่ดีคือชีวิตที่สงบง่ายๆเลยสงบแม้ว่าจะมีปัญหาเยอะแต่ถ้ามันสงบอัลลอฮ์ช่วยแก้ปัญหาให้ด้วยแล้วก็สงบด้วยไม่รุ่มร้อนใจไม่กังวลกระวายใจสงบต่อให้ร่างกายถูกทดสอบแต่ว่าใจสงบก็จบแล้วสบายใจอัลลอฮ์ให้จิตใจสงบสักอย่างเพราะมนุษย์ต้องการความสงบทางใจความรู้สึกมีความสุขทางใจนะครับอันนี้คือความหมายหนึ่งของฮายาตันฏอยยิบะห์ที่อัลลอฮ์จะมอบให้ในโลกนี้เลยละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมซูเราะห์อิบรอฮีมซูเราะห์ที่14อายะห์ที่7ถ้าเจ้าขอบคุณข้าข้าจะเพิ่มให้เจ้าอย่างแน่นอนอัลลอฮ์กล่าวเอาไว้ถ้าเจ้าขอบคุณข้าข้าจะเพิ่มพูนให้แก่เจ้าอย่างแน่นอนเพิ่มแน่ๆอาซีดันนะเพิ่มให้แน่ๆอันนี้อัลลอฮ์สัญญาไว้อัลลอฮ์จะเพิ่มให้เพิ่มอะไรโอ้หลากหลายเป็นคำรวมๆเพิ่มให้มีความสุขเพิ่มให้สุขภาพแข็งแรงเพิ่มให้อะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยที่อัลลอฮ์จะเพิ่มให้ตามที่อัลลอฮ์นั้นทรงรู้อย่างดียิ่งว่าแต่ละคนอัลลอฮ์จะเพิ่มอะไรให้ที่เหมาะสมกับเขาที่สุดแล้วอัลลอฮ์จะเพิ่มให้